บทที่ห้า การกำหนด หลังจากเสียงเครื่องยนต์ดับลง ความเงียบก็ปรากฏขึ้น มันเงียบมากจนรู้สึกว่ามีเสียงวิ้งวิ้งอยู่ในหู และเมื่อเราเริ่มต้นเดินทาง มันก็เป็นการเดินขึ้นเขาด้วยความชันระดับ สามสิบ องศาทันที ทางเดินช่วงนี้แคบและดูเหมือนจะมีคนเดินผ่านเป็นประจำ เจ้าหน้าที่บอกว่าทางในช่วงต้นนี้เป็นทางที่ใช้เดินลาดตระเวนเพื่อตรวจความเรียบร้อยของผืนป่าเป็นประจำอยู่แล้ว มันจึงดูไม่รกมากนัก พวกเราเดินขึ้นเขามาได้เพียง สองร้อยถึงสามร้อย เมตร เสียงลมหายใจของทุกคนก็ดังเหมือนเพิ่งไปวิ่งมาแล้วหลายกิโลเมตร แป๊บนึงนะพวกเรา ขอพักแป๊บ ฉันเหนื่อย โอ๊ตผู้มีรูปร่างค่อนข้างอ้วนพูดขึ้น ฉันว่าฉันคงไปไม่ถึงหรอก นี่แค่เริ่มสตาร์ท ฉันก็เหนื่อยจนแทบจะขาดใจแล้ว โอ๊ตประเมินตัวเองกับระยะทางที่ยังเหลือ อะไรกัน เหนื่อยกันแล้ว เสียงของเจ้าหน้าที่หันกลับมาพูด พร้อมกับใบหน้าที่มียิ้มที่มุมปากเล็กๆเป็นธรรมดาครับ หากเราไม่รู้จักวิธีการถนอมแรงในตอนเดินขึ้นเขา เราจะเหนื่อยกันตั้งแต่ สองถึงสามร้อย เมตรแรกนี่แหละ เจ้าหน้าที่นำทางอธิบาย เอาอย่างนี้นะครับทุกคน ผมจะแนะนำวิธีให้ ในทุกๆก้าวที่เราต้องยันตัวขึ้นเขา ขอให้สังเกตที่กล้ามเนื้อขาของเราให้ดีว่ามันยังเกร็งอยู่ไหม ถ้ายังรู้สึกเกร็งอยู่ ให้ทำการผ่อนคลายมันก่อนระหว่างที่รอให้กล้ามเนื้อคลาย สมมุติว่าเป็นขาซ้ายคลาย ก็ให้ขาขวาเริ่มเกร็งออกแรงเพื่อยันตัวขึ้นไป พอก้าวไปแล้วก็ให้เช็คความรู้สึกที่ขาขวาก่อน ว่ามันผ่อนคลายหรือยัง ทำสลับกันไปอย่างนี้ในทุกๆก้าวที่เราขึ้นเขา อย่าใช้การจ้ำขึ้นรวดเดียวหลายๆก้าวต่อเนื่องกัน เพราะจะทำให้เกิดการสะสมของกรดแลคติกไว้ที่กล้ามเนื้อ ซึ่งพอมันสะสมมากจนถึงจุดหนึ่ง มันจะล้าจนทำให้เราเดินต่อไม่ไหวเขาแนะนำหลักการเดินที่คล้ายกับเดินจงกรม ผสมหลักวิชาการให้พวกเราฟัง แล้วทำไมพี่เพิ่งมาบอกล่ะเนี่ย ผมเหนื่อยจนจะเป็นลมอยู่แล้ว โอ๊ตพูด หลังจากนั้นพวกเราจึงทดลองใช้วิธีที่เจ้าหน้าที่สอน ในช่วงต้นนี้การเคลื่อนที่ในแต่ละเมตรของเรานั้นเป็นไปอย่างเชื่องช้ามาก คือดูเหมือนไม่เคลื่อนที่ไปไหนกันเลย แต่พอช่วงหลังๆ เราเริ่มมีความชำนาญ ความเร็วและระยะทางก็เพิ่มมากขึ้น ก้าวผ่อน ก้าวผ่อน เสียงแต่ละคนดังอุ๊บอิบอุ๊บอิบออกมา น่าแปลกใจที่มันใช้ได้ผล พวกเราไม่รู้สึกเหนื่อยเลยถึงแม้จะผ่านมาได้กิโลเมตรกว่าแล้ว อาการหอบก็ไม่แสดงออกมาให้เห็น หัวใจก็เต้นเกือบเป็นปกติ หรืออาจจะเร็วกว่าปกติแค่นิดหน่อย หลักการนี้เป็นหลักการของพวกเดินป่าแบบไกลๆครับ ซึ่งจริงๆมันก็เป็นหลักการทั่วๆไปของนักกีฬาประเภทที่ต้องใช้ความทนทานของกล้ามเนื้อต่อเนื่องเป็นเวลานานๆอย่างเช่นการวิ่งมาราธอน หรือการขี่จักรยานทางไกลครับ เจ้าหน้าที่อธิบายเพิ่มเติมหลังจากที่เห็นว่าเราแปลกใจ ตลอดเส้นทางที่เราเดินไป เจ้าหน้าที่นำทางได้ทำหน้าที่ของนักอรุณอนุรักษ์และนักวิชาการด้านพฤกษศาสตร์ที่ดี โดยเขาบรรยายเกือบจะทุกสิ่งที่เราเดินผ่าน ทั้งต้นไม้ เห็ด มอส ไลเคน กาฝาก มูลสัตว์ รอยเท้าสัตว์ และความเป็นมาของภูมิประเทศ ทำให้พวกเรานั้นลืมความเหนื่อยล้าระหว่างการเดินทางไปได้พอสมควร สามชั่วโมงครึ่งผ่านไป และแล้วเราก็เข้าใกล้จุดหมายปลายทาง เดี๋ยวเราพ้นเนินผานี้ขึ้นไปก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับ เจ้าหน้าที่แจ้งให้พวกเราทราบถึงระยะทางที่เหลือ ขณะกำลังนั่งพักดื่มน้ำกันใต้ต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง พื้นที่ป่าบริเวณนี้เป็นป่าดิบชื้น ช่วงที่เรามานั้นเพิ่งจะผ่านฤดูฝนมาได้ไม่นาน ต้นไม้จึงยังมีพืชจำพวกมอส เฟิร์น และพืชประเภทกล้วยไม้ป่า ขึ้นปกคลุมตามกิ่งของต้นไม้อย่างหนาแน่น เกือบทุกต้นจนดูเหมือนป่าในยุคดึกดำบรรพ์ การปีนขึ้นเนินสุดท้ายนี้ดูทุลักทุเลพอสมควร เหมือนเรากำลังปีนหน้าผาที่ชันเกือบจะตั้งฉาก เราต้องใช้วิธีการเกาะต้นไม้ เถาวัลย์ หรืออะไรก็ได้ที่พอจะยึดเพื่อดึงตัวเองให้หนีแรงโน้มถ่วงขึ้นไป ถึงตอนนี้เจ้าหน้าที่นำทางไม่มีเสียงบรรยายใดๆทั้งสิ้น มีแต่เสียงลมหายใจที่ดังฟืดฟาด และเสียงตะโกนบอกมาเป็นระยะระยะ ให้ระวังโน่นระวังนี่ เราใช้เวลากับช่วงนี้แค่ประมาณ ยี่สิบ นาที ทุกคนก็ขึ้นมาได้หมด พอพ้นขึ้นมาด้านบน ทุกคนต่างแสดงความยินดีที่พิชิตมันได้ ตรงนี้เราเรียกว่าภูตีนสวนทรายครับ คำว่าภูนั้นหมายถึงพื้นที่ราบบนภูเขาสูงเหมือนภูกระดึง ภูเรือ หรือภูอื่นๆที่อยู่ในแถบนี้ สังเกตว่าด้านบนนี้มันจะเป็นที่ราบเลยเห็นไหมครับ เจ้าหน้าที่นำทางเริ่มบรรยายทันทีหลังจากที่ทุกคนขึ้นมายืนพักเหนื่อยกันครบแล้ว พื้นที่ราบด้านบนนี้เต็มไปด้วยต้นไม้ขนาดกลางและขนาดเล็กขึ้นสลับกันแบบห่างๆ เจ้าหน้าที่นำทางพาเราเดินต่อไปได้ไม่นาน ก็มาถึงจุดหมายปลายทาง คือกลุ่มของก้อนหินสี่ก้อนที่ซุกตัวอยู่ท่ามกลางป่า ถึงแล้วครับ หินสี่ทิศ หรือมีอีกชื่อหนึ่งว่าหินจตุรทิศ เจ้าหน้าที่นำทางตะโกนบอก พร้อมกับชี้ไปยังทิศทางที่เจ้าหินสี่ก้อนนั้นตั้งอยู่ ผมไม่คิดเลยว่าการมาถึงที่นี่จะไร้ซึ่งความตื่นเต้นขนาดนี้ ที่ผมจินตนาการไว้ก่อนที่จะได้มาเห็นสถานที่แห่งนี้คือ มันจะต้องเดินผ่านป่าดงดิบที่ยากลำบาก และเมื่อพ้นจากเขตป่าที่รกชัฏ ก็ปรากฏหินก้อนใหญ่มหึมาจัดวางเรียงกันบนลานกว้างเหมือนกับจงใจให้พวกเราทั้งหมดต้องยืนตะลึงกับสิ่งที่เห็น แต่นี่ไม่เป็นอย่างนั้นเลย อยู่ๆเราก็เดินมาถึงที่นั่นโดยไม่รู้ตัว อะไรกัน เนี่ยนะหรือที่ที่เราเสียเวลาเดินขึ้นเขามาตั้งครึ่งค่อนวัน มีแค่นี้เนี่ยนะ เสียงโอ๊ตพูดขึ้นเป็นคนแรก อาจจะเป็นเพราะลักษณะของป่าด้านบนนี้ ที่มีต้นไม้ขึ้นห่างๆกัน จึงทำให้มีต้นไม้เล็กๆ ประเภทไม้เลื้อยเถาวัลย์ขึ้นปกคลุมได้ทั่วไป หากเราถางบริเวณนี้ให้โล่งเตียน ริบต้นไม้เล็กๆที่ขึ้นอยู่โดยรอบก้อนหินพวกนี้ออก เมื่อคนเดินเข้ามาถึงก็จะปะทะกับภาพที่ดูแปลกตาได้อยู่เหมือนกัน เพ ราะรูปพรรณสันฐานของเจ้าหินนี้ก็ดูใหญ่โตพอสมควร มันสูงท่วมหัวและจัดวางเรียงกันเป็นสี่มุมเหมือนกับจงใจ พวกเราเดินวนรอบๆ มันแค่ สองถึงสาม รอบ ถ่ายรูปไปสิบกว่ารูป ถ่ายอย่างไรก็ไม่สวยเพราะมันรก เสร็จแล้วก็ไม่รู้จะทำอะไรต่ออีก เอ้า ทุกคน เรามากินอาหารกลางวันกันดีกว่า สันออกไอเดียที่ดูจะเข้าท่ามากที่สุดในตอนนี้ เพราะพวกเราเริ่มหิวกันแล้ว เรานั่งล้อมวงกินอาหารกลางวันที่เตรียมมาอย่างอร็ดอร่อย รู้สึกว่าเนื้อปลาแดดเดียวทอดกับข้าวเหนียวนี้มันช่างเหมาะกับการกินในป่าจริงๆ ผมกินเท่าไหร่ก็ไม่รู้สึกอิ่มสักที การกินข้าวเหนียวเราต้องกินแค่พอดีท้องนะครับ เจ้าหน้าที่ปราม เพราะข้าวมันมีลักษณะแน่น ตอนกินใหม่ๆเราจะไม่รู้สึกอิ่ม แต่พอเรากินจนอิ่มเมื่อไหร่ เวลาที่มันขยายตัว มันจะทำให้เกิดอาการจุกแน่น เขาขยายความ บางคนอิ่มจนหายใจไม่ออกเลยนะครับ เขาอธิบายพร้อมบอกผลลัพธ์หลังจากเห็นพวกเรากินกันอย่างเมามัน ทำไมพี่เพิ่งมาบอกอะครับ เจ้าโอ๊ตรู้สึกว่าตัวเองกินไปจนอิ่มแปร่แล้ว ขอโทษทีผมลืมไปครับ เขากล่าวคำขอโทษ สรุปคือมื้อนี้เรากินอาหารในส่วนที่เตรียมมาเผื่อสำหรับอีกมื้อหนึ่งจนหมดเกลี้ยง คิดในแง่ดีคือจะได้ไม่ต้องแบกมันตอนขากลับ